สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน EB Club อีกครั้งนะครับผมเกียวนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวนะครับต้นไม้ชนิดใหม่ เรามาดูกันดีกว่าต้นไม้ชนิดใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรครับ นี่นะครับต้นไม้ชนิดใหม่ bacopa Compact White นะครับ เป็นไม้แบบเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ไม้แบบเพาะเนื้อเยื่อนี่นะครับจะเป็นไม้ที่ปลอดหอยปลอด ตะไคร่นะครับถ้าใครที่กลัวเรื่องนี้อยู่ก็ใช้ ตัวนี้ได้เลยนะครับไร้กังวลเรื่องสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามานะครับตัว bacopa Compact White นะครับจะเป็นตัวที่ปลูกอยู่ตรงกลางตู้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าเป็นตู้ใหญ่ถ้าลูกค้าเป็นตู้เล็กลูกค้าก็สามารถปลูกข้างหลังได้ ปกติแล้ว bacopa ชนิดนี้จะค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับแต่พอเป็นสีขาวแล้วเขาจัดให้อยู่ในหมวดของ Advanced ก็คือต้องค่อนข้างชำนาญตู้สมบูรณ์นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวรูปร่างใบจะเป็นยังไงครับ กล่องก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับมีมาพร้อมเจลนะครับเจลเนี่ยจะก็คือลักษณะเหมือนดินแต่ว่าสะอาดนะครับ ตัวนี้ ใบก็จะเป็นแบบโค้งมนเลยครับเหมือน พูดง่ายๆคือตอนนี้ดูเหมือนกรอสโซมากเลยครับ การตั้งตรงครับ ไม้ก็จะมีทั้งสียังเป็นสีเขียวอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะน่าจะเลี้ยงไม่ยากเกินไป เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับว่าถ้าออกจากเจลแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ลองใช้นิดนึงนะครับเราก็ค่อยๆเคาะออกมา ตัวดินตัวเจลนี่ ออกมาได้ไม่ยากนะครับ ผมจะแกะออกมาให้ดูเลยนะครับตัวเจลเนี่ยเหมือนเยลลี่เลยครับออกมาได้ไม่ยากครับ การเอาไม้เนื้อเยื่อออกมาก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็ดึงออกมาครับ เขาก็จะเป็นก้อนเหมือนเยลลี่อย่างนี้เลยครับ นี่นะครับดูต้นนะครับ นี่กอสโซเลยครับใบเหมือนกอสโซชัดๆน่ารักมากนะครับสีขาวแล้วก็มีเขียวนิดเล็กน้อยนะครับ ใบก้านตั้งตรงนะครับรากแข็งแรงมากครับ รากยาวอยู่เลยถ้าเราต้องการจะใช้เราก็เพียงแค่เอาตัวเจลนี้ออกนะครับ ตัวเจลนี้ออกแยกออกมาเป็นต้นได้เลยครับ ครับ ก็จะเป็นต้นๆออกมาเหมือนต้นไม้น้ำปกติได้เลยนะครับ ตัวเจลนี่เราก็พยายามเอาออกครับหรือล้างน้ำออกก็ได้นะครับถ้าตกไปในตู้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เห็นบนบกน่ารักอย่างนี้ถ้าอยู่ในตู้แล้วจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ bacopa Compact White ตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในตู้นะครับ ต้นชุดนี้ผมเลี้ยงมาได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นใบน้ำกันแล้ว ก็สังเกตว่าต้นไม้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ สีจะออกขาวเหลืองนวลเลยนะครับ สวยเลยครับ ถ้าเทียบกับต้นไม้สีเขียวแล้วนะครับ ใบก็จะกลมๆลีๆน่ารัก ถือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ กับต้นไม้ตัวนี้นะครับ bacopa Compact White นะครับ ต้นไม้ชนิดใหม่ของปี 2022 เลยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ